สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้หล่าพากินพาพี่น้องมากินส้มตำแซลมอนจ้านี่พี่น้องจ้า แซลมอน อิหล่าเลือกเอาอ่ะส่วนพุงมันจังคอยหวานจังคอยมันนะพี่น้องจ้าอ่ามื้อนี้ผักเครื่องเคียงก็มีบักเขือเปราะ ผักบุ้งหน้าแล่ดิดละกาผักหนองนะพี่น้องจ้าแต่ว่าก่อนที่เฮาจะไปแซ่บไปนัวกันอิหล่ามีผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์แอลคูมาแนะนำจ้าเป็นสบู่ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวแพ้ง่ายอ่าโดนมลภาวะโดนสารเคมีมามากๆนะพี่น้องจ้าผิวหน้าหมองคล้ำมีกระมีฝ้ามีจุดด่างดำอิหล่าแนะนำเลยจ้ะดีท็อกผิวหน้าด้วย charcoal และตามด้วยสูตร mix fruit นะจ๊ะหนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้ามาพี่น้องมา บอไปกับเกงปากจ้ะน้ำลายแตก เอา นัวพี่น้อง นัวแห้งนัวแห้ง ผักดอกแซ่บๆจ้ะ กลิ่นหอม อืม แซลมอน อืม นัว เขาแรงเลยละจ้ะนี่ อืม อืม ละมุน ผักบุ้งหน้ากับแซ่บจ้ะ หึนหึน อืม นัวจ้ะ บอกได้ดีจ้ะ อืม นัวมาก น้ำลายแตกที่ดีพี่น้อง อือหือ ตอนแบบไง พี่น้องถามเขามาว่า สบู่นี่ใส่แล้วสิแพ้บ่เอาตรงๆเด้อพี่น้องเด้อตอนที่หลาตัดสินใจใส่สบู่ของแบรนด์แอลโคนี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะแพ้หรือไม่แพ้นะพี่น้องจ๋าถ้าอยากรู้ว่าเจ้าของแพ้ว่าแพ้นี่พี่น้องจะต้องไปตรวจเช็คอยู่อ่าคลินิกความสวยความงามด้วยพี่น้องเด้อว่า ผิวหน้าตัวเองเนี่ยแพ้สารสกัดอะไรบ้างเด้อพี่น้องเด้ออีหลาบ่สามารถตอบได้เลยมันแล้วแต่บุคคลนะผิวหน้าแต่ละคนเฮามันก็บ่คือกันนะแต่ว่าส่วนหลายที่พี่น้องเพิ่นอ่าลองใส่สบู่แอลโคส่วนน้อยนะคะที่จะมีอาการมีอาการแพ้นะแล้วแต่คนนะพี่น้องจ๋าแต่ว่าพี่น้องที่เพิ่นใส่ถือกอะเพิ่นก็ใส่ประจำชุดหนึ่งกล่องหนึ่งอ่าแพ็คคู่หนึ่งอะเพิ่นก็เห็นผลในกล่องหนึ่งแล้วเพิ่นก็กลับมาซื้อซ้ำนะพี่น้องนะใช้วิจารณญาณในการสั่งซื้อในการใช้เอาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสั่งซื้อก็สอบถามก่อนได้จ้ะมีแอดมินของเพจเพิ่นตอบหรือจะเข้ามาถามอีหลาก็ได้เด้อแต่ไม่สามารถที่จะ confirm ได้ว่า เจ้าใส่สิบ่แพ้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอีหลาบ่รู้ว่าผิวหน้าของพี่น้องเนี่ยแพ้สารสกัดอีหยังซะแน่เนาะ จะบอกเลยว่าของเพิ่นน่ะ จดอย.ทุกตัวจ้ะตรวจสอบได้ อีหลาก็ใส่ใส่เองใส่มาเกือบจะปีกว่าเกือบจะสองปีแล้วพี่น้อง ยิ่งผู้ใดที่แบบว่าไปแพ้ครีมแพ้สารมาติดสารมาคุณต้องทำใจไว้เลยนะคะพี่น้องจ๋ามันจะต้องมีเอฟเฟกต์ หลังการใช้อยู่แล้วนะพี่น้อง แซลมอนก็แซ่บแท้ อืม พริกติดแถว อืม อืมกินหอมบักเขือเทศที่นี่ โอ้ท้องห้อง โอ้โหมีการเอาออกอีก บ่มั่นใจ อืม อืม นัว อืม ครับ ตักน้ำปลาแดกใส่ไปน้ำพี่น้อง อื้อหือ แซลมอนกับปลาแดกเขาก็ดูกัน อืม เอาให้หมดเนาะพี่น้องเนาะ นี่มันตอนบักไง อื้อหือ ผักหนอกแซ่บๆ อืม ตอนไหนแท้ อืม อืม บักเขือเทศบ่ค่อยกินจ้ะ สดเอาเว้ย อืม อืม นัวแฮงจ้ะ สะใจ นัว แซลมอนอ่ะพี่น้องมันถ้าเอาทรงตรงส่วนพุงมันเนาะมันจะละมุนลิ้นนะนุ่มมันหวาน แล้วมันเป็นอะไรที่แบบว่าเข้ากันกับน้ำปลาร้าปลาแดกมากๆเลยพี่น้อง ตามบาทใดก็นัวแซ่บเด้อพี่น้องเด้อก่อนเฮาสิจากกันไปอีหล่าฝากไว้อีกจักรอบนะจ๊ะสำหรับใครที่สอบถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าดูแลผิวหน้าจังไดเด้อแนะนำเลยค่ะสบู่ชาโคแล้วก็สบู่มิกฟู้ดสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของ เป็นกระเป็นฝาเป็นจุดด่างดำมีรอยทรงรอยสิวนะต้องการผลัดเซลล์ผิวอย่างเร่งด่วนผิวหน้าหมองคล้ำแพ็คคู่นี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทเท่านั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากจะลองใส่แบบอิหล่าพากินเมืองอิหล่าตึงลิงช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า